เคล็ดลับแก้อาการท้องผูกด้วยวิธีธรรมชาติ เอ่อว่ากันไปแล้วเนี่ยอาการหนึ่งที่ไม่พึงประสงค์ของคนทำงานอย่างเราๆก็คือ อาการท้องผูก ซึ่งท้องผูกนี้ก็จะเกิดขึ้นจากหลายสาเหตุหลายประการประกอบกัน และปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดอาการท้องผูกนั้น น่าจะเป็นเพราะว่านิสัยการรับประทานอาหารของเราเนี่ยเป็นทานอาหารที่มันไม่มีกากใย ไม่มีไฟเบอร์ก็เลยทำให้เกิดกากอาหารน้อย เวลาถ่ายก็ไม่มีอะไรให้ถ่าย ซึ่งลักษณะอาการเช่นนี้ ก็จะเกิดในกลุ่มผู้สูงอายุมากกว่าเกิดกับคนหนุ่มสาววัยทำงาน ที่สามารถจะขบเคี้ยวอาหารได้มากกว่าแต่ที่สำคัญก็คือ สามารถที่จะเลือกทานอาหารได้หลากหลายกว่าผู้สูงอายุนะครับ อีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คนวัยทำงานประสบกับปัญหาท้องผูกก็คือการขาดการออกกำลังกาย นั่นเป็นเพราะว่าการบริหารร่างกายนั้น นอกจากจะช่วยให้กล้ามเนื้อแข็งแรงแล้ว ยังเป็นวิธีทางอ้อมในการทำให้ลำไส้นั้นมีการเคลื่อนไหวมากขึ้นด้วย จึงทำให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ง่ายและดีขึ้น ส่วนเรื่องของการกลั้นอุจจาระบ่อยๆก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดอาการท้องผูก จะเห็นได้ว่ามีนักธุรกิจจำนวนไม่น้อย ที่ให้ความสำคัญกับหน้าที่การงานมากเกินไป และก็มักจะกลั้นอุจจาระกลั้นอึกลั้นฉี่ไว้ โดย ให้เสร็จงานซะก่อนถึงจะไปเข้าห้องน้ำ เช่นเดียวกับ ผู้หญิงสาวๆที่มักจะปฏิเสธการเข้าห้องน้ำนอกบ้าน ซึ่งพวกเธอจะให้เหตุผลว่ามันไม่สะอาดพอ และอายที่จะต้องถ่ายอุจจาระในห้องน้ำสาธารณะ ตรงนี้ก็เป็นพฤติกรรมเสี่ยงต่อปัญหาท้องผูกด้วยเช่นกัน นั่นเป็นเพราะว่าอุจจาระที่ถูกกลั้นไว้ที่ลำไส้ส่วนล่าง ลำไส้ใหญ่นั้นจะทำหน้าที่ดูดน้ำออกไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายการถ่ายอุจจาระของคุณจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่ยากพอสมควร เพราะก้อนอุจจาระจะยิ่งแข็งและแห้งมากขึ้น เมื่อมันแข็งมันแห้ง จึงต้องออกแรงเบ่งมากขึ้น บางรายอาจจะมีเลือดออก เกิดแผลจนกลายเป็นปัญหาริดสีดวง และคราวนี้แหละครับที่จากเรื่องที่สบายๆนั้นก็จะกลายเป็นเป็นเรื่องใหญ่ที่ทรมานสำหรับพวกเราทุกคน และเมื่อท้องผูกเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวันของทุกคน การแก้ปัญหาจึงควรเริ่มต้นที่ตัวคุณเป็นสำคัญ ก่อนอื่นคุณต้องทำความเข้าใจก่อนว่า เพราะว่าการถ่ายอุจจาระของคุณเป็นยังไง เพราะอาการท้องผูกนั้น ไม่จำเป็นต้องไม่ถ่ายหลายวัน แต่เพราะว่าท้องผูกก็คืออาการถ่ายอุจจาระเป็นก้อนแข็ง เวลาถ่ายยากลำบาก คุณจะต้องใช้แรงเบ่งมากกว่าปกติ ส่วนการรักษาอาการท้องผูกในปัจจุบันก็มีด้วยกันหลายวิธี ตั้งแต่การปรับพฤติกรรมซึ่งอาจต้องใช้เวลานาน แต่ก็ปลอดภัยต่อสุขภาพ ส่วนวิธีที่ได้รับความนิยมสูงสุดก็คือ การกินยาถ่าย อันนี้ก็เป็นวิธีที่รวดเร็ว แต่ก็เป็นเพียงวิธีการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ เพราะคุณอาจจะกินยาถ่ายจนเคยยา เลยต้องเพิ่มยาขึ้นเรื่อยๆ ยาถ่ายในปัจจุบันนั้นมีด้วยกันหลายชนิด ตั้งแต่ยาสมุนไพร ยาดองเหล้า และยาแผนปัจจุบันที่มีหลายรูปแบบ ให้บริโภคอย่างมาก แต่ผู้บริโภคก็อาจจะเสี่ยงต่อสุขภาพด้วยเช่นกัน หากนำยาถ่ายเหล่านี้ไปใช้งานที่ผิดวัตถุประสงค์ โดยเฉพาะสาวๆที่คิดว่าการกินยาถ่ายเพื่อให้ถ่ายอุจจาระทุกวันก็คือหนทางหนึ่งในการลดความอ้วน ในขณะที่ภูมิปัญญาของไทยนั้น ก็ได้นำสิ่งที่ดีๆจากธรรมชาติโดยเฉพาะสมุนไพรพื้นบ้านมารักษาและก็บรรเทาอาการท้องผูกอย่างได้ผล และก็มีความปลอดภัยกว่า ที่สำคัญก็ยังเป็นการประหยัดสตางค์ในกระเป๋าของคุณอีกด้วย สมุนไพรพื้นบ้านที่ว่าก็เช่น มะขามแขก แมงลัก ขี้เหล็ก และกล้วยน้ำว้า เรามาพูดถึงมะขามแขกกันก่อน มะขามแขกนั้น เรานำส่วนของฝักและใบมะขามแขกมาใช้เป็นยาระบาย โดยใช้ใบมะขามมะขามแขกเนี่ยใบแห้งๆ หนึ่งถึงสอง หยิบมือ หรือจะใช้ฝักก็ได้ สี่ถึงห้า ฝัก หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ต้มกับน้ำหนึ่งถ้วยนาน สิบห้า นาที ดื่มก่อนนอน ถ้ามีอาการแน่นจุกเสียด ให้ใช้ร่วมกับยาขับถ่าย เช่น ขิงแก่ กระวาน หรือการพลู วิธีการนี้เหมาะกับผู้สูงอายุที่มีอาการท้องผูกเป็นประจำ ส่วนข้อควรระวังนั้น ก็ควรจะใช้มะขามแขกเพื่อแก้อาการท้องผูกเป็นครั้งเป็นคราว เพราะถ้าคุณใช้บ่อยนั้นจะทำให้คุณขาดธาตุโพแทสเซียม และทำลายระบบประสาทที่ควบคุมการบีบตัวของลำไส้ได้ <coughs> พูดถึงเม็ดเม็ดแมงลักกันบ้าง เม็ดแมงลักนั้นจัดเป็นยาระบายที่ดีก็คือที่เพิ่มกากอาหารทำให้มีปริมาณอุจจาระมากขึ้น โดยเมือกจะช่วยหล่อลื่นและช่วยให้อุจจาระอ่อนตัว วิธีทำนำเม็ดแมงลักหนึ่งช้อนชา แช่น้ำหนึ่งแก้ว ทิ้งไว้ให้พองเต็มที่ รับประทานก่อนนอน ข้อควรระวังในการใช้เม็ดแมงลักนั้นก็คือ ใช้น้ำให้มากพอ เพื่อให้เม็ดแมงลักพองตัวเต็มที่ เม็ดแมงลักที่พองตัวไม่เต็มที่ก็จะดูดน้ำจากกระเพาะอาหารและลำไส้ ซึ่งจะทำให้อุจจาระนั้นแข็ง และก็อุดตันเกิดอาการท้องผูกมากขึ้นไปอีก สมุนไพรตัวต่อไปที่จะพูดถึงก็คือขี้เหล็ก ขี้เหล็กนั้นเป็นสมุนไพรพื้นบ้านที่มีฤทธิ์กระตุ้นการบีบตัวของลำไส้ใหญ่ ช่วยการขับถ่ายดีขึ้น เหมาะสำหรับผู้สูงอายุซึ่งมักจะนอนไม่หลับ รับประทานอาหารไม่ค่อยจะได้ และมีอาการท้องผูก วิธีใช้ใบขี้เหล็กนั้นก็คือโดยการนำใบอ่อนหรือดอกตูมประกอบอาหารรับประทาน หรือเราอาจจะนำใบขี้เหล็ก สี่ถึงห้า กำมือ ต้มกับน้ำพอท่วมใช้ดื่มก่อนนอน สมุนไพรอีกตัวหนึ่งก็คือกล้วยน้ำว้า เราจะใช้กล้วยน้ำว้าสุก ใช้แก้การท้องผูกได้ดี เพราะในกล้วยน้ำว้านั้น โดยเฉพาะกล้วยน้ำว้าสุกเนี่ยจะมีสารเพคตินสูงช่วยเพิ่มกากอาหาร นอกจากนี้นะครับยังมีเมือกยังมีเมือกที่ช่วยยังมีเมือกลื่นๆเนี่ย ช่วยในการขับถ่ายได้สะดวก วิธีรับประทานกล้วยน้ำว้าสุกวันละ สองถึงสี่ ผลจะช่วยให้การ มีการขับถ่ายที่ดีทุกวัน และทั้งหมดที่กล่าวผู้ที่ฟังนี้ก็คือเป็นแนวทางการแก้ไขอาการท้องผูกด้วยวิธีธรรมชาติโดย เราสามารถจะใช้สมุนไพร ง่ายๆสมุนไพรพื้นบ้านสี่ชนิดก็คือมะขามแขกแมงลักขี้เหล็กและกล้วยน้ำว้า ทั้งสี่อย่างนี้ก็คือสมุนไพรทั้งสี่ชนิดนั้น ให้คุณได้เลือกปฏิบัติกันเพื่อการเสริมสร้างสุขภาพอนามัยที่ดี และที่สำคัญก็คือ ถ้าคุณมีอาการดีขึ้นแล้วก็อย่าลืมให้ความสำคัญกับการฝึกนิสัยการถ่ายอุจจาระให้เป็นเวลา และก็อย่าปล่อยให้มีอาการท้องผูกขึ้นได้อีกนะครับ ขอบคุณที่มาของข้อมูลจากเพจ สุขภาพดีต้องมาก่อน ขอบคุณครับ